ตัวแทนของบริษัท เอฟ บี ที นะครับ ก็อยากจะขอบคุณเสเดชาที่มอบหมายความไว้วางใจให้กับเราที่จะดูแลเรื่องสถานที่ เรารู้สึกว่าภูมิใจมากที่ว่าได้ช่วยสมาคมได้ช่วยประเทศชาติ จัดพื้นที่เนี่ยให้พร้อมที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ แล้วเราก็ได้ร่วมมือได้รับความร่วมมือจากสมาคมเป็นอย่างดีโดยตลอดนะครับ ตั้งแต่ตั้งแต่พื้นที่นี้เกิดขึ้นมาเมื่อประมาณ สี่ ปีที่แล้วนะครับ เราก็มีความตั้งใจหวังว่านักกีฬาของเราจะได้ใช้พื้นที่ได้ประสบความสำเร็จกับซีเกมส์ในครั้งนี้นะครับ อย่างที่ตั้งหวังไว้นะครับ ในในในฐานะของเจ้าของพื้นที่เราก็ได้เตรียมการดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แล้วเราก็หวังว่าทุกคนจะแข่งไม่ใช่แค่นักกีฬาไทย แต่ว่านำชื่อเสียงสู่ประเทศชาติในด้านของกีฬา BMX ด้วยครับ ขอบคุณครับ